สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับและแม่ๆทุกๆท่านพบกับรัญญาพายิ้มช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้รัญญาจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตให้แม่ๆ FC แฟนคลับได้รับทราบเป็นการแจ้งคิวงานที่น้องจะไปขึ้นเวทีในวันที่27 มีนาคม 2567 ในงานประจำปีวัดเขาตะเคราอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีขึ้นเวทีเวลา 21:30 น.เป็นต้นไป FC แฟนคลับและแม่ๆทุกๆท่านคอยส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะขอให้น้องไรอัลและทีมงาน FC แฟนคลับเดินทางโดยสวัสดิภาพสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามสวัสดีค่ะ